อะไรเอ่ยกิน1ซองไม่อิ่ม แต่ถ้ากิน2ซองก็กินไม่หมด What I Eat in a Day ฉบับคนท้อง
What
8 เดือนที่ประเทศเกาหลีใต้มาแล้วค่ะ
มื้อค่ะ
เช้าของแม่วันนี้ก็กินวิตามินต่างๆไปแล้วนะคะ เราก็จะกินเป็นข้าวสวย เกี๊ยวกุ้ง แล้วก็ไข่ดาวค่ะ เกี๊ยวกุ้งอันนี้เบียร์ได้มาจากห้าง Costco นะคะ1กล่องเนี่ยมี 12 ตัวเลย รสชาติดีมาก เป็นของ CP นะคะนำเข้ามาจากประเทศไทยบ้านเราเอง น้ำซุปใดๆก็คือรสชาติกลมกล่อมสุดๆ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะคะ แต่ว่ามันอร่อยจริงๆเบคอนข้างๆก็ได้มาจาก
เบง
Costco เหมือนกันค่ะ วันนี้ตื่นมาก็คือตั้งใจจะกินข้าวไข่ดาวหยอดซอสแม็กกี้เยอะๆ แล้วก็เกี๊ยวกุ้งนะคะ
คนท้องในหัวก็คือมีแต่เรื่องกินนะคะ ตื่นขึ้นมาก็หิวเลย
ตอนเด็กๆเนี่ยกินข้าวไข่ดาว1ฟองก็คืออิ่มมากแล้วนะคะ แต่พอโตมาเนี่ยขอเป็น2ฟองแล้วกันค่ะไม่อิ่ม มื้อเช้าวันนี้ก็กินแบบง่ายๆที่บ้านค่ะกินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพอบ่ายๆมาถึงเวลาตัดคลิปหนังท้องตึงหนังตาเริ่มย้อนค่ะมุมเดิมมุมประจำของแม่เตรียมตัวเปิดคาเฟ่ชานมไข่มุกไข่มุกช่ำๆแล้วก็ชานมฮ่องกงเจ้าเดิมเดรสชุดที่แม่ใส่วันนี้ก็ราคาเดิมนะคะ
กิน ไปแล้ว ไข่
80 บาท หรือประมาณ 3,000 วอนเกาหลี แม่ก็คือมีความภูมิใจนะคะที่ F เสื้อผ้าได้ในราคา 3,000 วอน อยากจะบอกว่ามันใส่สบายมากๆอันนี้ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอีกแล้วนะคะ
มาก
แม่ก็ F เองเสียตังค์มาเองเหมือนกัน แต่ว่าแบบของดีอยากบอกต่อนะคะเสื้อผ้ามือสองที่คุณภาพยังดีมากนะคะ
เป็น
แบบยังใหม่มาก เดี๋ยวแม่จะแปะพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะคะ
ค่ะ
เผื่อเพื่อนๆจะตามไปสั่งมาใส่กันบ้างพี่เขาส่งเฉพาะในเกาหลีนะคะ
แต่
ไม่ได้ส่งที่ประเทศไทยสีหน้าของคนที่กำลังจะได้กินชานมไข่มุกมันอิ่มเอิบแบบนี้นะคะ
อ่ะ
หน้าตาแบบดูมีความสุข แค่ได้ชงก็ happy แล้วนะคะโฟกัสสีหน้าใกล้ๆตอนดูดเข้าไปอีกทีหนึ่งมันฟินอะไรขนาดนั้นน่ะรักชานมไข่มุกมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บางวันก็ไม่ได้ม้วนผมนะคะ เพราะแบบเมื่อยไม่ไหวอะนั่งนานๆไม่ได้มันปวดหลังมากความเอาชานมไข่มุกมาอวดกล้องไปอีกนึงคลิปไปได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ
มี ตัด
แม่ก็หิวอีกแล้วขอไปหาอะไรกินก่อนค่ะ ก็ได้เป็นคุกกี้ยูจามานะคะ มันจะเป็นกลิ่นส้มยูจาทุกคนอันนี้อร่อยมากอะไรก็คืออร่อยไปหมดนะคะ
อะไร
ตั้งแต่รีวิวมายังไม่เจอของที่ไม่อร่อยเลยแป๊บเดียวเป็นมื้อเย็นอีกแล้วค่ะ
เพอ
มื้อเย็นวันนี้ก็มีเมนูในใจอีกเหมือนเดิม อยากกินผัดมาม่าใส่ไข่
ตอน
เด็กๆมาม่าห่อหนึ่งก็คือรู้สึกว่ามันเยอะมากเลยนะคะ กินเกือบจะไม่หมดพอโตมาถ้าให้กิน2ซองก็คืออิ่มมากนะคะ
แต่
กินได้ประมาณ1ซองครึ่งเนี่ยแหละนะที่เขาว่ามนุษย์มันไม่มีความพอดีนะคะ พูดถึงผัดมาม่าที่ไรก็นึกถึงเรื่องนี้ทุกทีเลยค่ะ ถ้าน้าผ่านมาเห็นฝากบอกพี่ก๊อฟด้วยนะคะ ว่าขอเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังด้วยเวลาปิดเทอมเบียร์ชอบไปอยู่บ้านน้าค่ะ
ตอนเด็กๆ
แล้วเวลาตอนแบบเที่ยงๆบ่ายๆก็ชอบทำอะไรกินกับพี่ที่เป็นลูกของน้าในตอนเที่ยงพวกเราก็อยากกินผัดมาม่ากันขึ้นมาค่ะเบียร์ก็เป็นลูกมือช่วยพี่เขาทำอย่างดีเลยมาม่าในวันนั้นใส่เครื่องครบมากทั้งหมูทั้งไข่แล้วก็ผัดประมาณ
แล้ววันหนึ่ง ผัด
3-4 ซองได้ พอผัดเสร็จเรียบร้อยกลิ่นหอมกรุ่นคะคุ้งมาก
นาง
ด้ามจับกระทะไม่รักดี ดันเผลอหลุดค่ะ
จังหวะ
ที่พี่ของเบียร์เนี่ยจะเทผัดมาม่าลงในจาน ด้ามจับกระทะมันหลุดทุกคน แล้วมันก็หลุดลงตรงถังขยะพอดีพี่น้องก็คือมองหน้ากันแบบเลิ่กลั่กไม่ไหวนะคะ
สอง
แต่ว่ามันก็ไม่ได้หกหมดนะ คือมันก็เหลือนิดนึงอะแต่แบบมันก็แอบเฟลไม่ไหวนึกถึงเรื่องนี้ทีไรก็แบบมีความแบบอดขำไม่ได้นะคะ
นึก
เผลอแป๊บเดียวเวลาก็คือผ่านไปเร็วมากๆนะคะ จากเด็ก2คนที่อยู่ในครัววันนั้นโตมาเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้
อ่ะ
กลับมาที่ผัดมาม่าปัจจุบันของเราค่ะ เบียร์ใส่หมูยอลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่กะหล่ำปีลงไปด้วยค่ะอาหารของโอป้าวันนี้ก็จะเป็นผัดอูด้งใส่บรอกโคลีนะคะ
อ่ะ
แล้วก็มีบรอกโคลีนึ่งด้วยค่ะ คลิปวันนี้จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ